ครับ โอ้ อันนี้ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ครับท่านบัญชานะครับ บัญชาพารวยนะครับ โอ้ชัดแล้วเท่าเนี่ย
ครับ
อันนี้เห็นจากไหนเนี่ย
ต้นตะเคียน
ต้นตะเคียนแม่ตะเคียนให้แม่ตะเคียนแล้วพ่อตะเคียนให้หรือลูกลูกพ่อให้ใช่ไหม
ครับ พ่อพ่อ ครับ
พ่อมาไปยังไงให้มาแบบเป็นรูปเป็น เห็นแบบไหน
อ๋อหนึ่งหนึ่งชิ้นเป็นครับ
มา
พอหนึ่งหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเป็น
ท่านให้ในในต้นเลยหรือท่านให้เป็น ท่านบอกท่านกระซิบหรือท่านให้ตัวเลขเห็น
ครับ
ในในแว่นน่ะ
เว้นบ่
โอ้ยแว่นเอามาโอ้ยผมว่าแล้วขาดแว่น
โอ้ขาดแว่นนะนะขาดแว่นตา โอ้ขาดแว่นตา
ใครซื้อให้นะแว่นน่ะ
พี่โจ
โอ
โอ้พี่โจ้
พี่โจซื้อให้โอ
<laughs> พี่โจ้ซื้อให้โอ้
้ โอ้นี่เลขของเขานะเนี่ยโอ
พี่โจ้ซื้อให้แต่
้พี่โจโอ
บัญชาโน้ทิศพันธ์มยมซื้อให้นะพี่โจ้เนี่ย
บัญชาบัญชา โอ้เนี่ย
ครับ
โอ้บัญชาพารวยครับเนี่ย
บัญชาโอ้บัญชาพารวยนะครับผม
เนี่ยโอ้ย
น่าโอ้เท่เลย
เออ ผมมันผู้จัดการเลยเนี่ยยิ้มหน่อย
ไหนนะยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอ้น่าเห็นไหมสุดยอดเลยบัญชาพารวย
หน้าเลย นี่ได้เลยใช่ไหมเลขอ่าชัดๆส่งชัดๆด้วยขอขอไอ้ถูกชัดๆมาส่งมาทางนี้ เออนี่แหละ
ห้าสอง
อะไรอีก
ห้า สาม ห้าแปด
ห้าแปด
ครับ
อะไรอีก
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสาม
โอ
เจ็ดสามเก้า
้สาธุสาธุ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรนะบัญชาบ่
ครับ
บัญชาพารวย
บัญชา
ครับ
บัญชาพารวยครับเนี่ย
อ๋ออันนี้บัญชาพารวยนะครับผมวันนี้หมวดนี้นะครับผม
ผมเห็นตั้งแต่บัญชา
อ่าวัด
ที่ตั้งแต่เอาแม่ตะเคียนมาเนี่ยบัญชาถูกใครไม่ถูกบัญชาถูก
ถูกทุกงวดใช่ไหม
ถูกทุกงวดครับ
ทุ่งทุ่งนะครับ
เออถูกทุกงวด
งวดแรกก็จำได้ว่าสองคูณสาม
ครับ
สองคือสองบาทสามก็คือสามบาทใช่ไหม
ครับ
ครับ
สามคูณสองหรือสองคูณสามมากกว่านั้นลืม
อืมสามอืมกลับเลยครับ
ผมว่าพอแล้วมั้งเนี่ยเขาหิวก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยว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 ขอคุยก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ อ่าอ่าอ่าคุยคุยก่อน
อ๋อกำลัง คุยคุยก่อนเดี๋ยวเอาชัดๆทางนี้ยังไม่เห็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมชัด อืมอืม
ถือถือมาส่องส่องกล้องให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าบัญชาซื้อเลขอะไรอุ้ยชัดมากเล้ยนี่
โอ ชัดมากเลยคนบัญชา
ครับ
อ๋อ
บัญชาพารวย
อ่ะสองห้าสองโอ้โหชัดมาก กับสามห้าแปดแล้วก็เจ็ด กี่อะไรเลขสาม
วัดเต้าทองนะครับอยู่ที่วัดเต้าทอง
เลขสามเจ็ดสามเก้าใช่ไหม
ครับ
เจ็ดสามเก้าได้จากแม่ตะเคียน
ครับ
ครับ
เอา
ไม่ใช่บัญชาจะไปซื้อเลขอื่นนะมาโชว์เลขนี้นะ
ครับครับ
ครับ
เอาเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวก่อน
อ่ะอ่ะก๋วยเตี๋ยวก่อน
เอาเอากินกินกินก่อนโอ้เนาะ
บัญชาพารวยนะครับนี่
น่าครับบัญชาพารวยนะครับผมครับครับเดี๋ยวมันจะเย็น
งวด งวดที่ผ่านมาก็ถูกลอตเตอรี่ด้วยใช่ไหม
ครับ
เลขท้ายใบเดียว
ไม่ดีครับไม่เดียว
ใบเดียว
เดี๋ยว
ที่หลังเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้านี่จะซื้อให้ทิศพันธ์ด้วยเลย คนละครึ่งนะ
ครับ
คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
โอ้โหครับคุณผู้ชมนี่ครับบัญชาให้บัญชาเขา ทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับก๋วยเตี๋ยวก็คือผู้โชคดีมาทำเป็นโรงทานนะวันนี้นะ
ครับ
อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยวฟรีเนี่ย
เปรี้ยวครับ
อร่อยดี
ครับ
โอ้ เอาเอาโอ้อร่อยอร่อย เนี่ยฮะ
ไปไปไปพอก่อนพอแล้ว
ครับคุณผู้ชมครับโอ้อร่อยอร่อย
ครับ
เฮงเฮงรวยรวย
ครับครับ
มั่นใจไหมครับเลขเมื่อกี้นี้
ครับ
มั่นใจ
มันก็ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สาธุนี่ครับบัญชาพารวยเฮงเฮงครับสาธุสาธุครับโอ้นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เช็ดปากด้วย
ครบ เช็ดปากโอเคครับคุณผู้ชมครับเฮงเฮงรวยรวยครับกับบัญชาพารวยครับ เลขบัญชาพารวยนะครับต้นตะเคียนได้แล้วนะครับ ได้ทานก๋วยเตี๋ยวนะครับโรงทานขอบคุณมากคุณผู้ชมครับเฮงเฮงทุกท่านนะครับ
ครับ
สาธุสาธุครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สาธุสาธุนะ ท่านก็จะมีบ้านอยู่แต่ตอนนี้ท่านไม่มีไม่มีเขาเลยยังตากฝนอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ ท่านบอกว่าเลข ท่านจะให้นะครับเพื่อจะ ท่านผู้มีโชคมีลาภก็จะซื้อ อ่าทำหลังคาให้ท่านนะครับ นะจะทำหลังคาให้ท่านแล้วก็ท่านจะบอกว่าจะให้อีกแต่งวดที่ผ่านมาก็ได้แล้วแต่งวด แต่งวดนี้ท่านผู้ใหญ่บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่มาท่านบอกว่าให้แล้วนะครับให้แล้วให้เร็วมากนะครับ ให้เร็วมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไม่รีโรให้ดูเลยนะฮะ ให้ดูเลขก่อนนะครับว่าได้แล้วนะครับมีเลขอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ให้ชมทั้งสองคลิปเลยนะฮะเลข เอาเป็นว่านี่เลยฮะคุณผู้ชมนะ ท่านให้แล้วนะครับ นี่ฮะ ท่านให้แล้วนะครับบนบนล่างเลยนะฮะบนล่างฮะท่านให้แล้วนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับหรือจดไว้ก็ได้ ผมจะถือไว้สัก อ่านิดหนึ่งนะครับนานๆนิดหนึ่งนะ จดไว้แล้วก็หยุดแล้วก็จดไว้นะ ตัวเลขที่ สื่อได้นะครับท่านที่ท่านให้นะครับงวดที่ผ่านมาท่านก็ให้แบบนี้นะครับถูกทั้งหมู่บ้านแล้วก็ถูกทั้งที่ญาติธรรมที่ที่ได้มานะครับก็ถูกเยอะนะครับ งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับคือเลขประมาณนี้นะครับบนล่างนะครับคุณผู้ชมนะครับผมไม่ได้อ่านนะครับ เลขก็สวยๆมากนะครับแล้วแต่ดวงนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่คือเลขของเจ้าแม่ตะเคียนวัดเต่าทองบ้านตะโมมตำบลสกัดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วนะครับสาธุสาธุเฮงๆรวยๆนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามา เอสจะพาคุณผู้ชมมาไหว้ขอ พรขอโชคขอลาภปู่ กับแม่ย่านะครับ วันนี้ก็มี เครื่องเส้นไหว้แต่เช้าด้วยนะครับ อาหารวันคาวเครื่องเส้นไหว้ จะจุดธูปก็ ไม่มีที่ปักนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะครับก็ลมแรง ลมแรงมากเลยนะครับ สาธุสาธุ
โยนไปเจ้าเรา ที่แม่ที่จะแล่
สาธุสาธุ
เออเออ
นะครับ
แล้ว เด็กตัวก็ไปบนใส่ จ้าเนี่ย ไอ้จะมาดูแม่มึงแม่มึงวันก็ไปเบี้ยเด้อวันก็ไปเบี้ย ไม่ยังไม่ตาวิ่งนะกูติดต่อ ไม่สั่งไม่เบี้ย
ขอโชคมาสัมพุทธัสสะ
แต่กระปนคนตาแรงผู้จาไปเบี้ย
ด้วยกายวาจาใจก็ดีนะครับ ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณเทพ
ปากที่ไม่แน่แน่
ปรักษา ก็ แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางแม่ย่าน้อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลกแห่งนี้นะครับข้าพเจ้าได้ ขอประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายวาจาด้วยใจก็ดี ก็ขอ
น่าไหน
ขอ เอฟ ซี ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภ ช่อง สุพรรณ Channel ขุมทรัพย์พญานาคมีโชคมีลาภและคนที่ได้ชมช่องขุมทรัพย์พญานาคที่ผ่านแล้วขอให้รวยๆทุกคนที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ไป ไป กระป๋องดำรั่วก็หกไปไปพวก
กันทุกคน ท่าน
มัน
หล่อ
ใดที่กด subscribe กดติดตามช่องสุพรรณ Channel ขอให้รวยๆกันทุกคนขอให้เฮงๆกันทุกคนนะครับสาธุสาธุ
โจตะเอียนแน่เราต้องไปกระป๋องก็ไปเราก็ไปเฮ้ยตะกี้ก็ ไปกันมัน
แม่ย่า
เราไปกระป๋องก็ไปกับใคร
เอาให้ไปกระป๋องเจอจอมวัวก็ไปพวกหล่อแล้วกันนะ
แม่ตะเคียนวัดเต่าทอง จุดนี้
เดี๋ยวแบบไหน
ได้ มาขอพรขอโชคขอลาภ
โอ้ย
กับแม่ตะเคียนนะครับ โชคลาภกับแม่ตะเคียน ผมขออนุญาตจุดธูป หกดอกนะครับ แต่ว่า มีที่ปักข้างล่างนะครับ นี้ มีที่ปัก สอง
มันก็ใส่ถุง ปอกให้ก็ได้ก็ก๋วยเตี๋ยวบาถาด มามันก็ได้ชันได้หน่อยจะต้องมามันดี มามิจิน
ไป
นี่แหละ วันมาเมื่อก็โทร มาโทรมาเลย
โอ้ไปบ้านไป
จำไงเคยเธอเจอซอ จำไงเคยเธอเจอซอ แล้วลุงยมปูยมปูยมมาเกี่ยวพัฒนา
อ๋อ
อยู่ตรงนี้เลยอย่าไปเอาร่มก่อนเด้อ
นี่ละนี่ละ อาญาไปเอาร่มก่อน เอาร่มเอาร่มมันจะเอาร่ม เอายาต้มเตรียมจะบาร่มก็ไม่เก้า แค่ต้องหู
ไปเอาชัดไปเอาชัดอายาไปเอาชัด
ร่มจะไปเอาร่ม
อายาไปเอาชัด
เก็บดอยทำยอของคนไทยเดี๋ยวคุณดอย
ไปไปเอาชัดเอาไปมา ไปยังไง อารมณ์บ่
น้ำร้อน น้ำร้อนทำไงน้ำร้อนลวก ไหนดูเรื่อง เออแม่ปูดูดิโอ้น้ำร้อนลวก น้ำร้อนลวก เนาะ เออถวายแล้ว
แอร์แล้วทุกแอร์หน้าบอกเลย
ส้ม ฮะระนักเกลออย่าเตา อย่าเตา
เกลอ
เกลอระนัน ระนันกลัวที่ระนัน
หนูว่ามันจะโปะดังตุ้ง
นะ
เซนเราจะโปะดังตุ้ง
แก
เขาได้จะเซนเราจะ ดอยก็กุ้งคือ
แกก็ได้เออก็จะผลไม้ตรงนี้
เ
ทางทาง
เออเนาะเออ
ได้
แกผลไม้
ให้ยอนจะโตเอ๊ะนี่ใคร ไอ้โคมจะต่อยใส่กระตุก
น้ำส้ม ก็มรั่วแล้วพุ่นแหมรั่วไม่ กลัวเองละ
ครับนี่คุณผู้ชมครับเจ้าแม่ตะเคียน ปู่ตะเคียนนะครับนะครับ หลังจากที่ ท่านมีบ้านอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ให้โชคให้ลาภ ญาติธรรมที่ถูกเลขถูกหวยก็เยอะมากนะครับงวดที่ผ่านมาถูกทั้งหมู่บ้านและก็ถูกทั้ง ชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดก็ถูกนะ ถูกเยอะมากนะครับ ก็จะมีร้านค้าก๋วยเตี๋ยว ท่านมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับโรงทานนะครับ เพราะถูกเลขเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย ขอให้ดูบรรยากาศเล็กน้อยนะ